อย่าดิวะ อย่า
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยออกมานะเว้ยเฮ้ย
ไม่ได้
ปล่อยดิวะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกับคนแก่ก็ไม่เว้นเหรอวะ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ค่อยครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ฮะ พี่เลยเหรอ
ถ้าไม่ได้พี่ช่วยต้องถูกไอ้ชั่วนั้นมันแย่งไปแน่ๆเลย
มันจะเอาไปทำไมอ่ะ
ดูดูแล้วพี่แข็งแรงและก็มีน้ำใจน่าจะดูแลได้ดีกว่าผม ผมยกให้พี่แล้วกันอ่ะ ไหนี้มันไม่ธรรมดานะครับถ้าใส่อะไรเข้าไปมันจะเพิ่มเป็นเท่าตัว
<laughs> ไอ้ไหจิ๋วเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันวิเศษขนาดนั้นลุงไม่เก็บไว้เองอ่ะเป็นเศรษฐีได้เลยนะ
มีไปก็ไม่ได้ช่วยให้ผมรวยได้หรอกครับ พี่ต้องใช้ให้ถูกวิธี เอาของที่ได้ไปทำบุญทำทานอย่าใช้ด้วยความโลภนะ
แล้วถ้าโลภมันจะทำไมอ่ะลุง
ก็จะไม่มีชีวิตอยู่ใช้มันนะสิ
จะสร้างสตอรี่ขายเหรอลุงฉันไม่เอาหรอกนะเอ้า
ผมพูดจริงนะผมให้พี่ฟรีๆเลยไม่คิดจะขาย เห็นแบบนี้ผมอายุยี่สิบหกเองนะ แต่ผมใช้ด้วยความโลภหายเลยเอาอายุผมไป
หน้าอย่างนี้เนี่ยนะยี่สิบหก
ครับยังดีที่ผมรอดมาได้เพราะผมกลับตัวกลับใจทัน
ถ้ามันยุ่งยากขนาดเนี้ยลุงเอาไว้ใช้เองเถอะ
ไม่เอาผมให้พี่แล้ว พี่ก็ใช้มันดีๆก็แล้วกัน อย่าทำพลาดแบบผมอีก
กับอีแค่ไหใบเดียวเนี่ยโม้เป็นตู่เป็นตาเลยนะลุง เฮ้ย
โถ่ย ฉันต้องแย่งมันมาให้ได้
น่ารักจัง อ้าวตื่นแล้วเหรอนิว
ตื่นนานแล้วแม่ มีอะไรกินบ้างอ่ะ หิว
ตื่นมาก็บ่นเลยนะหิวอ่ะแทนที่จะหาอะไรกินเอง นิวแกเอาดอกไม้มาใส่เพิ่มเหรอ
ดอกไม้อะไรแม่
ก็เมื่อเช้าแม่ใส่แค่สามดอกเองแล้วนี่มันเพิ่มมาจากไหน
หรือว่าที่ลุงคนนั้นบอกจะเป็นเรื่องจริงอะ คืออย่างนี้นะแม่ เมื่อวานมีคนให้ผมมา เขาบอกว่ามันเป็นไหวิเศษ ถ้าใส่ของอะไรไปมันจะเพิ่มขึ้น
แกยังตื่นไม่เต็มตาหรือไง
โธ่แม่ งั้นเดี๋ยวลองพิสูจน์ดู
มันจะได้ผลล่อ
ไม่ลองก็ไม่รู้นะแม่ เฮ้ย ได้ผลจริงๆด้วยแม่ เดี๋ยวเราไปหาของมีค่ามาใส่เพิ่มดีกว่าแม่ รวยเละแน่งานเนี้ย อุ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอานิวนิว เป็นอะไรลูกทำไมเป็นลมได้ล่ะ ไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรแม่ จริงด้วยแม่ ลุงเขาเตือนผมว่าถ้าใช้ด้วยความโลภอ่ะต้องแลกกับอายุไข
ฮะแลกกับอายุไม่ต้องใช้แล้วนิวทิ้งมันไปเลย
เดี๋ยวก่อนสิแม่อย่าทิ้งนะ แม่
ของวิเศษตรงไหนนี่มันอาถรรพ์ชัดๆเงินทองมากมายต้องแลกกับชีวิตมันไม่คุ้มหรอก
แต่มันก็ไม่ใช่ของไม่ดีนะแม่ คนที่ให้เขาบอกผมมาว่าถ้าเอาเงินที่ได้ไปทำบุญทำทานไหก็จะไม่ทำร้ายเรา เกือบตุยเพราะความโลภแล้วไหมล่ะ
ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมากจำไว้นะความโลภอะมันไม่ทำให้เกิดผลดีหรอก
งั้นต่อไปเราเอาเงินที่ได้อะไปอุดหนุนคนที่ทำมาหากินแล้วก็แจกข้าวคนยากไร้กันเถอะแม่ ขอนั่งก่อนเวียนหัว แจกข้าวฟรีครับใครลำบากกินฟรีเลยครับไม่คิดเงิน โห เข้ามาข้างในก่อนครับตามสั่งแจกฟรีสำหรับคนยากไร้ เข้ามาก่อนครับ
นั่งก่อนเลยนะจ๊ะ
เชิญข้างในเลยครับ
ป้าคะหนูเอาผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวหนึ่งที่นะคะ
ได้จ้าเข้าไปนั่งข้างในก่อนเลยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเรียก
ได้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้แล้วจ้า
โห ให้เยอะจังเลยนะคะป้า ทั้งอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญด้วย
ก็ป้ากลัวเราไม่อิ่มถ้าอยากกินเพิ่มสั่งอีกจานก็ได้นะ
ว่าแต่ข้าวของสมัยนี้แพงแพงแจกฟรีแบบนี้ไม่ขาดทุนหรอคะป้า
ไม่ขาดทุนหรอกจ้านิวอ่ะเขาได้ลาภลอยมา
ลาภลอยที่ว่านี่ถูกหวยรางวัลใหญ่เหรอคะป้า
ไม่ใช่จ้ะแค่รางวัลเล็กๆน่ะป้าได้มาก็เลยอยากแจกต่อ
ป้าหน่องกับพี่นิวนี่ใจดีจังเลยนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นได้มาคงไม่อยากแจกต่อ
หืม เจอจนได้ไหวิเศษที่เสี่ยตามหา
รอบนี้แบ่งเงินไปบริจาคที่วัดด้วยนะแม่
ทำบุญไปทำไมวะ ถ้าเป็นฉันนะได้เงินขนาดนั้น ฉันไม่แบ่งใครหรอก <laughs> ใช้คนเดียวรวยคนเดียว เรื่องอะไรจะส่งให้เสียวะ เดี๋ยวฉันจะเป็นเศรษฐีเองแล้ว ไม่กลัวเสียหรอกเว้ย <laughs> ใส่ไปอีก <laughs>
โอ้ยไอ้ทรยศคิดว่าฉันจะตามตัวแกไม่เจอหรือไง เป็นอะไรของมันวะ ในที่สุดแกก็เป็นของฉัน เงินแค่นี้จะไม่พอเลยวะ อย่างฉันน่ะมันต้องใส่ทอง <laughs> กว่าฉันจะได้แกมาฉันสูญเสียไปตั้งเท่าไหร่ วันนี้แหละฉันจะเอาคืนให้ทบต้นทบดอกเลยคอยดู โอ้ย
แกรู้ยังว่าเสี่ยปอนอ่ะตายแล้วนะ
ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน เห็นตำรวจบุกเข้าไปสภาพศพแก่มากจำแทบไม่ได้เลยอ่ะ
น่ากลัว
แกว่าเสี่ยตายเพราะอะไรอ่ะ
ศัตรูตามล้างแค้นมั้ง
แต่ก็น่าแปลกนะ ในที่เกิดเหตุไม่มีอาวุธ แล้วก็ไม่เจอร่องรอยการต่อสู้
ฉันได้ยินมาว่าข้างตัวเสี่ยมีแค่ไหอยู่ใบเดียวมันจะจริงเหรอวะแก
ก็นั่นแหละที่เขาลือกันว่านั่นน่ะเป็นไหอาถรรพ์ที่ฆ่าเสี่ยตาย
เจอตัวการที่ขโมยไหเราไปแล้วแม่
นี่แหละผลลัพธ์ของความโลภยิ่งละโมบยิ่งล่มจม
ดีนะรอดมาได้อ่ะนึกถึงตัวเองตอนโลภเลยไม่งั้นลงเอยแบบเสียปอนแน่เลยอ่ะ คนที่เขาให้ไหผมมาเขาก็เตือนเรื่องนี้เหมือนกันว่าอย่าโลภ
ดีแล้วลูกอย่าปล่อยให้ความโลภมันบังตาเดี๋ยวเราจะไม่เหลือชีวิตให้ใช้เงิน
กับข้าวแจกฟรีเลยครับใครอยากกินเชิญด้านในเลยนะครับผม